วันนี้ตลาดหุ้นโลกผันผวนตั้งแต่ยังไม่เปิด Wall Street แค่คำพูดเดียวจากฝั่งการเมืองก็ทำให้เงินทุนทั่วโลกเริ่มไหลออกจากสินทรัพย์เสี่ยง คำถามคือ นี่แค่แรงกดดันระยะสั้น หรือสัญญาณว่าความเสี่ยงรอบใหม่กำลังก่อตัวขึ้นจริง
โดยเฉพาะประเด็นสงครามการค้าที่หลายคนคิดว่าจบไปแล้ว แต่วันนี้เหมือนกำลังถูกปลุกกลับขึ้นมาอีกครั้ง เดี๋ยววันนี้เราจะพาไล่ตั้งแต่สหรัฐ ยุโรป เอเชีย ไปจนถึงมุมมองนักลงทุนค่ะ
เริ่มจากต้นตอของความผันผวนรอบนี้ ประธานาธิบดีสหรัฐอย่างโดนัลด์ทรัมป์ออกมาขู่จะเก็บภาษีนำเข้าไวน์และแชมเปญจากฝรั่งเศสสูงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์หลังความตึงเครียดทางการเมืองกับผู้นำยุโรป
ตลาดตอบสนองทันทีนะคะ หุ้นกลุ่มเครื่องดื่มรายใหญ่ของฝรั่งเศสและยุโรปร่วงแรง ดัชนีหุ้นยุโรปเปิดตลาดติดลบแทบทั้งกระดาน เพราะนักลงทุนเริ่มกังวลว่าถ้าภาษีถูกใช้จริง อาจลุกลามเป็นสงครามการค้ารอบใหม่ ระหว่างสหรัฐกับยุโรป
และแรงกดดันจากยุโรปก็ส่งต่อมาที่ฝั่งเอเชียอย่างรวดเร็ว เช้านี้บรรยากาศการลงทุนในเอเชียค่อนข้างชัดว่าเป็นโหมดลดความเสี่ยง
เริ่มที่ญี่ปุ่น ดัชนีนิเคอิ สองสองห้า ปิดตลาดปรับตัวลงค่อนข้างแรง นักลงทุนขายหุ้นเพื่อลดความเสี่ยง หลังทั้งข่าวการค้าและแรงกดดันจากตลาดพันธบัตรในประเทศ
เพราะอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นอายุยาวปรับขึ้นทำระดับสูงสุดใหม่ สะท้อนความกังวลด้านฐานะการคลัง หลังรัฐบาลประกาศยุบสภาเลือกตั้งแบบฉับพลัน
ขยับมาที่เกาหลีใต้ ดัชนี เค โอ เอส พี ไอ ก็ปิดแดนลบเช่นกัน แม้การปรับลงจะไม่รุนแรงเท่าญี่ปุ่น แต่เห็นชัดว่านักลงทุนยังไม่กล้าเปิดรับความเสี่ยงเพิ่ม
ส่วนฮ่องกง ดัชนีแฮงเซ็งอินเด็กซ์ปิดลบเล็กน้อย แรงขายหลักมาจากบรรยากาศลบทั่วภูมิภาค แม้หุ้นบางกลุ่มจะพยายามพยุงตลาดไว้
สรุปภาพเอเชียวันนี้คือ ลงพร้อมกัน แม้ระดับความแรงต่างกัน แต่ทิศทางเดียวกันชัดเจน คือนักลงทุนเลือกชะลอความเสี่ยง
ข้ามมาที่จีน แม้ตลาดหุ้นช่วงนี้จะคึกคักมาก มูลค่าการซื้อขายทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์แต่หน่วยงานกำกับดูแลเริ่มออกมาแสดงความกังวลว่าตลาดอาจร้อนแรงเกินไป
ขณะที่ในฝั่งนโยบายการเงิน ธนาคารกลางจีนยังคงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้หลักทั้งระยะ หนึ่ง ปีและ ห้า ปีไว้เท่าเดิม สะท้อนว่าจีนยังต้องพยุงเศรษฐกิจที่ชะลอตัว
กลับมาที่สหรัฐอีกหนึ่งประเด็นสำคัญ ประธานเฟดอย่างเจอโรมพาวเวลเตรียมเข้าร่วมการพิจารณาคดีของศาลสูงสุด กรณีความพยายามปลดหนึ่งในคณะกรรมการเฟด
เรื่องนี้ทำให้นักลงทุนเริ่มตั้งคำถามถึงความเป็นอิสระของเฟด ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของความเชื่อมั่นในตลาดการเงิน
ผลที่ตามมาคือฟิวเจอร์สตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวลง นักลงทุนลดสถานะเสี่ยงและรอดูทิศทางสถานการณ์ทางการเมืองระหว่างประเทศ
นักวิเคราะห์หลายรายมองว่า หากความตึงเครียดด้านการค้ายังยืดเยื้อ เงินทุนอาจเริ่มไหลออกจากธีม ซื้ออเมริกา และกระจายไปยังตลาดอื่นมากขึ้น
สรุปภาพรวมวันนี้ ตลาดโลกยังอยู่ในช่วงผันผวนสูง ข่าวการเมืองกลับมาเป็นตัวแปรหลักอีกครั้ง
นักลงทุนจึงต้องติดตามข่าวอย่างใกล้ชิด และบริหารความเสี่ยงให้เหมาะกับพอร์ตของตัวเอง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่องหุ้นนอกมอนิเตอร์ เพื่อไม่พลาดข่าวลงทุนทุกวัน
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ